สวัสดีค่ะวันนี้ แนะนำตัวขั้นต้นเชฟจิ๊บนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหาร ที่มีทาโร่นะคะเป็นส่วนผสม นะคะวันนี้เราจะทำอาหารทั้งหมด หลายเมนูด้วยกันแล้วก่อนอื่น วันนี้เราจะทำเมนูแรกนะคะคือ ราดหน้าหมูนุ่ม ทานด้วยทาโร่กรอบนะคะวันนี้เมนูแรกของเราเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะขั้นต้นเดี๋ยวเรา ผัด หมูกับผักก่อนนะคะและเดี๋ยวเรา จะใส่วัตถุดิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวฉันจะอธิบายไปเรื่อยๆด้วยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราใส่ olive oil เราเน้นที่ olive oil เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรารักสุขภาพนะคะเราเลยเน้นที่ใช้ olive oil เป็นหลักถ้าส่วนใหญ่ เราก็ผัด กระเทียมลงในกระทะให้หอมก่อนนะคะ ให้กระเทียมออกสีเหลืองๆแล้วก็ จากนั้นเดี๋ยวเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปเพราะว่า เพื่อดับความคาว ของเนื้อสัตว์ ในหมูส่วนผสมของหมูนี้นะคะเราทำการหมักแล้วนะคะหมักณที่นี้เราจะใช้เกลือ น้ำตาลแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ ใส่ตามความเหมาะสมได้เลยอยากทานเนื้อสัตว์เยอะใส่เนื้อสัตว์ค่ะไม่ต้องกลัวเลย แต่เดี๋ยวเราจะเน้นที่ทาโร่นะคะเราจะเน้นที่ทาโร่ว่า ทำไมถึงออกมาเป็นราดหน้าทาโร่กรอบได้นะคะ ผักก็แล้วแต่ส่วนผสมที่จะเลือกใส่เราอาจจะหาผักง่ายๆหรือถ้าบ้านใครปลูกผักสวนครัวไว้บ้างก็ นำมาใช้ได้คะน้ากะหล่ำปลี ผักกวางตุ้งแล้วแต่ว่า ทางบ้านจะชอบ ทานผักชนิดไหนนะคะได้เลย แล้วก็เน้นเลยว่าอาหารของสูตรของเชฟวันนี้ทุกชนิด ไม่มีผงชูรสเด็ดขาดนะคะไม่มีเดี๋ยวเรา ใส่น้ำสต๊อก ควันขึ้นหอมน่าทานแล้วค่ะ รอเดือดสักครู่ รอเดือดสักครู่ ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงให้หอมนะคะใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง เห็นไหมคะ เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วนี้เราเริ่มใส่ผักได้เลยเห็ดได้เห็ดตามฤดูกาลได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้ผักสุกนะคะ สักครู่เดียวเพราะว่า ผักสุกง่ายเจอกับ น้ำที่เดือดแล้วนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งทำไปเรื่อยๆความร้อนระเหยไอเป็นกลายเป็นไอขึ้นทำให้น้ำงวดลงเพราะฉะนั้นณช่วงนี้เราสามารถเติมน้ำสต๊อกเพิ่มได้นะคะเราสามารถเติมเพิ่มได้แล้วก็เพื่อที่เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรุงรสเดี๋ยวเราจะปรุงรสสุดท้ายนะคะแล้วก็ ทำให้น้ำข้นนะคะงั้นเชฟขออนุญาตเติมน้ำเพิ่มนะคะเพราะว่า เชฟชอบทานผัก เพราะฉะนั้นเราใส่ผักค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วเรารอจนกว่ามันจะเดือดมันทำให้น้ำมันระเหย เดี๋ยวรอสักครู่ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราปรุงรสแล้วก็เดี๋ยวได้ทานกันค่ะ เดี๋ยวมันจะเริ่มเดือดนะคะรอให้ผักสุกสักนิดนึง เริ่มแล้วนะคะ ผักเราเริ่มแล้ว ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการปรุงรสชาติ เดี๋ยวนี้ผู้ชม ชอบรักษาสุขภาพ พัฒนาการตัวเองเพื่อทานอาหารที่รักษาสุขภาพเพราะฉะนั้นเชฟเลยเลือกใช้น้ำตาลทรายแดงแทนที่จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะเพราะน้ำตาลทรายขาวถูกขัดฟอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มค่อยๆปรุง ใส่น้ำตาล1ช้อน กับอีกเศษ1/4ช้อนนะคะ แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยถ้าใครไม่ทานน้ำปลาเราใช้ซีอิ๊วขาวได้นะคะ แล้วก็เราจะใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปในจุดแรกเลยเพราะว่า เราจะได้รู้ว่าความเผ็ดและรสชาติที่กลมกลืนจริงๆเป็นยังไงแล้วแต่เทคนิคของแต่ละบ้านเหมือนกัน บ้านไหนไม่ทานพริกไทยเราก็ไม่ต้องใส่เข้าไปนะคะ เวลาเราทานกับทาโร่ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทานทาโร่ชนิดไหนรสไหนด้วยนะคะแต่แนะนำให้ทานทาโร่ชนิดรสที่มีความจัดจ้านตั้งแต่ สีเหลืองหรือสีส้มนะคะ ปกติดูน้ำนิดนึงว่าเท่าไหร่แต่ถ้าเชฟกะประมาณนี่เชฟจะใส่ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ3ช้อนโต๊ะก่อน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะกะเอาแต่บอกเทคนิคว่าใส่ขั้นพื้นฐานที่3ช้อนโต๊ะ คนไปด้วยนะคะเพราะว่าแป้งมันถ้าไม่คนแล้วอยู่ในน้ำที่ร้อนเนี่ย มันจะทำให้น้ำสต๊อกแล้วหรือน้ำที่อยู่ ในราดหน้า แป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วจะเป็นเม็ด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 ใสๆซึ่งทำให้ไม่น่ารับประทานนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเบาไฟนิดนึงเพราะว่าเราจะนำขึ้นจากเตาแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้ทานราดหน้า สุดท้ายก่อนเสิร์ฟ เราต้องชิมรสชาติก่อนนิดนึงก่อนที่ จะออก ให้ทางบ้านชิมกันนะคะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผสมผสานกับทาโร่ที่มีรสเข้มข้น ดังนั้น ทำอาหารกลางๆไว้นะคะโอเคทีนี้มาถึงจัดจาน การจัดจานของเรา แนะนำให้ นำ ซอสราดหน้าลงก่อน เพราะว่า เส้นทาโร่ของเราที่เราจะใส่ในราดหน้าเนี่ย เทคนิคคือต้องกรอบนะคะ ต้องกรอบ ก็เลยเชฟเลยมีเทคนิคง่ายๆ คือนำ ซอสราดหน้าของเราลงจานก่อน นี่เป็นทาโร่ห่อสีเหลืองนะคะที่เชฟ นำมาคั่วและทอดนี่เป็นไงคะ วันนี้เรามีอาหารเมนูพิเศษ สำหรับ ให้ผู้ชมทางบ้านได้ทำทานกันง่ายๆนะคะเอาละราดหน้า ทาโร่กรอบค่ะวันนี้ พบกับเมนูเด็ดๆของทาโร่ได้ที่ www.facebook.com/taronofat ค่ะ